มันน่ะไม่เคยฟังคำสั่งฉันต่อหน้าคนอื่น มันไม่เคยเห็นฉันเป็นแม่แกเลย
แม่ แต่ไมค์เนี่ยไม่เคยไม่เคารพแม่เลยนะครับไมค์เขาพยายามมากกว่าที่ผมขอแม่อีกอะและอีกอย่างเนี่ย เวลาแม่ด่าไมค์หรือประชดไมค์เนี่ยไมค์เขาก็ยอมเงียบเพื่อผมเพื่อครอบครัวของเราที่จะอยู่ด้วยกันได้อะแม่
แหมฉันก็แค่ผลักมันนิดหน่อยเองทำเป็นโอเวอร์เป็นลมร้องไห้ ฉันก็แค่เตือนสติมันให้รู้จักผู้ใหญ่บ้าง
แม่รู้ไหม เวลาผมกลับมาจากที่ทำงานเนี่ย ผมไม่เห็นไมค์ไม่เห็นลูกอะ อยู่ดีๆน้ำตาผมก็ไหลเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่เหลือใครเลยนะครับแม่
มันก็แค่เป็นเด็กที่ยังไม่เกิดมันตั้งใจทำต่างหากเพราะมันไม่อยากมีลูกกับแก
นี่แม่พูดแบบนี้ได้ไงอะ ไมค์ท้องอยู่นะครับแม่แต่แม่ก็ไปทุบตีไมค์แม่ทำเหมือนว่าไมค์ไม่มีค่าเลยเลยอะแม่เคยคิดบ้างไหมครับว่าไมค์เจ็บปวดแค่ไหนอะแม่
แล้วแกจะเลือกใครล่ะถ้าแกออกจากบ้านนี้ไปวันนี้แกไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกเลย
ได้ครับแม่ ผมรักแม่มากนะครับ แต่ว่าตัวผมเองอะ คงทนเห็นผู้หญิงที่ผมรักโดนทำลายไม่ได้แล้ว ถ้าแม่เห็นผมเป็นลูกเนี่ย แม่ก็ปล่อยผมไปเถอะนะครับ
นี่ไอ้ทีมแกจะเอาอย่างนี้เหรอ ได้ ฮัลโหล ทีม ทีมแม่ขอโทษนะลูก ทีมกลับมาบ้านแล้วค่อยคุยกับแม่นะและตอนนี้ทีมอยู่ไหนลูก
ผมกำลังรอรถอยู่ครับแม่ ผมจะไปหามาที่บ้านแม่เขา แล้วผมเนี่ยก็ลาออกจากงานเรียบร้อยแล้วครับ
แกจะบ้าแล้วเหรอแกจะออกจากงานได้ยังไงงานดีๆเงินดีๆแบบนั้นน่ะแกคิดอะไรอยู่
ผมคิดว่า ผมจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่เห็นค่าผมครับแม่ ส่วนคนที่ใช้ผมเป็นเครื่องมือเนี่ยผมไม่เอาแล้วครับ
ทีมแล้วแม่ล่ะแม่ไม่เห็นค่าหรอแกมันลูกอกตัญญูแกมันไม่เคยรักแม่เลย
ไม่ใช่ผมไม่รักแม่นะครับ แต่ผมก็รักไมค์เหมือนกัน และผมเนี่ย ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่แม่ทำไว้กับไมค์ด้วยครับ
ทีมถ้าแกกล้าไปนะแกไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้เลยและบ้านหลังเนี้ยแม่จะยกให้ลูกข้างบ้านและส่วนรถอ่ะฉันจะให้เขาออกไปขายขนมดีกว่าให้แกอีก
ถ้างั้นเนี่ย แม่ก็เก็บไว้ใช้ตอนแก่นะครับ เพราะผมไม่ได้อยากได้อยู่แล้ว